ไอ้ไพรไม่รัก
ตายแล้ว
สมรตัดภาพมาที่ลำพึง
ช้าอยู่ด้วยตอนเนี้ย
กำลังจะไปตลาดไปหาซื้อของมาเจอกับไอ้ไพรพอดี
อ้าวพี่พาย
ว้าว เจอแล้ว คนที่ถูกใจ ถึง
จ๋า
สวยจังเลย
โอ้โห
จะไปไหนเนี่ยฮะ
พี่ ฉันจะไปเที่ยวงานงิ้วจ้ะ
จะไปดูงิ้ว ก่อนจะไปดูงิ้วกลับบ้านกับพี่สักแป๊บหนึ่งได้ไหม
จะไปดูงิ้ว แล้วกลับไปไหนแล้ว
เฮ้ย
ก็พี่ซื้อพัดลมมาฝากเองเนี่ย
โอ้โห
คณะกรรมการบอกเบอร์เนี่ยพีทมึงเอาพัดลมไปคืนที่
เอา
หนาวขนาดนี้เนี่ยนะ พี่ยังจะซื้อพัดลมมาฝากฉันอีก
พี่ผ่านตลาดนัดมือสองตัวละ150พี่ก็เลยซื้อมาฝาก
ฉันขอบใจจ้ะพี่ขอบใจนะจ๊ะขอบใจจ้ะโอ้ยตายแล้ว
น้ำใจน้ำใจ
แล้วก็ มีอีก
อะไรอีกอ่ะ
ป้าของฝากมึงเยอะเนาะ
นี่ อันนี้อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยว โอ้ย แหม
นี่
อะไรเนี่ย
ไม่เห็นมีขยะ
มะนาว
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 มะนาวพี่ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
พี่ไปขโมยเขามา
ไม่ได้ขโมยดอก
เอามาฝาก
โอ้ยฉันขอบใจ
เก็บมาสดๆหัวน้ำยังเยิ้มอยู่เลย
ขอบใจจ้ะพี่ฉันขอบใจพี่ไพมากเลย
เฮ้ยเอาตัว
ทีหลังไม่ต้องลำบากอย่างนี้ก็ได้จ้ะ
ไม่ลำบากเลยจ้า
ไหนๆก็เจอนี่
เออ
ตัวนี้เอาตัวนี้
ไอ้บ้าเขามีพ่อมีแม่มึงจะมาทำแบบนี้ได้ยังไง
โอ้ยขนาดมีปู่มีย่ากูยังจูงขึ้นห้องเลย ปู่ไม่ได้พักเลย
พี่เป็นอะไร
ผีภาค ผีภาคกันสิ เดี๋ยว
อะไรของพี่เนี่ยฮะ
เออ
เป็นอะไร
ถึง
จ๋า
พี่มีความในใจจะบอก
พี่ก็บอกมาเลย
พี่อ่ะ พี่
ก็พาเนอก็เนอตามเขากันเนี่ย
พี่
มึงนี่พาลิเกกระเหว่าเพี้ยนหมดแล้วนะนี่
พี่